สวัสดีค่ะทุกท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ วันนี้คุณนกตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ได้ รับข่าวดี ไม่ไม่ใช่แต่เพียงคุณนกนะคะ คุณนกคิดว่า ประชาชนชาวไทยเนาะพลเมืองของ ของเมืองไทยก็คงจะ รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นเป็นที่สุดนะคะ เพราะว่า พอตื่นเช้ากันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ได้รับข่าวดีที่ว่า โอรส ลำดับที่สองของ กษัตริย์กษัตริย์ไทยเนาะ ของเสด็จรอสิบนะคะ ได้บินกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ซึ่ง เป็นข่าวที่ ที่ ตื่นเต้นและเป็นข่าวที่สร้างความ ดีใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะ คุณนกเชื่อว่าทุกๆ พลเมืองของ ชาวไทยเนาะคนไทยเนาะ จำนวน หลายหลายสิบล้านคนเลยค่ะ ที่ต่างเฝ้ารอวันนี้เนาะในที่สุดวันนี้วันที่รอคอยก็มาถึงที่ได้รับข่าวดีที่ว่า ท่านท่านท่านอ้นเนาะ ท่านอ้นท่านชายวัชรเรศรวัชรเรศรเนาะ ได้บินกลับเมืองไทย คุณนกก็ตื่นเช้าขึ้นมาคุณนกก็ เข้าไปเช็คข่าวสารในช่อง YouTube เนาะพอได้ยินข่าวแล้วโอ้ยคุณนกดีใจคือ บอกตรงเลยว่า ดีใจสุดๆเลยเนาะที่ท่านอ้นได้บินบินกลับเมืองไทย อืมคุณนกจะพูดยังไงอ่ะมันมันมันดีใจจนพูดไม่ออกเนาะน้ำตาจะไหลเพราะว่า ท่านชายเนาะท่านชายอ้นก็ เป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็นเป็นคนไทย ท่านต้องมีสิทธิ์ได้บินกลับเมืองไทยใช่ไหมคะอย่างคุณนกนี่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ย คุณนกก็ ยังมีความรักมีมีความคิดถึง ประเทศไทย นกคุณนกเข้าใจความรู้สึกของท่านอ้นเนาะ ก็ ยินดีแล้วก็ดีใจกับท่านด้วยที่ท่านได้ ได้บินกลับเนาะ ซึ่งทุกๆท่านก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า เสด็จรอสิบก็มี พระโอรสอยู่สี่พระองค์เนาะ ก็ คนโต องค์โตเนาะก็ สุธา จุธาจุธาวัช จุจุธาวัชระนะคะวิวัฒวิวัชววงศ์ท่านอ้วนเนาะ องค์องค์ที่สองก็คือ วัชรเรศรนะคะคือท่าน ท่านอ้นแล้วก็จักรีวัชระนั่นก็คือท่านอ๋องแล้วก็ วัชระวีก็คือท่านอินเนาะตอนนี้องค์ลำดับที่สองก็ได้บินกลับเมืองไทยแล้วเนาะตามที่คนคนไทยเฝ้ารอคอยคุณนกเองก็เฝ้ารอคอยตอนนี้ก็ได้รับข่าวดีแล้วเนาะคุณนกนี่น้ำตาในกั้นน้ำตาไว้แทบไม่ ไม่ มัน ดีใจสุดๆเลยเนาะ ตอนนี้ลำดับที่สองเนาะ ก็ได้บินกลับไทยแล้ว ซึ่งเป็นคุณนกถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีเนาะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเนาะก็ มันก็เกิดเหตุการณ์ก็รู้อยู่เนาะการเมืองเนาะ แล้วก็ เสด็จรอสิบท่านก็เหลือ เหลือพระธิดาเนาะพระธิดาก็คือสิริวัณวรีเนาะ องค์หญิงองค์หญิงสิริวัณวรีแล้วก็ พระโอรสองค์องค์องค์เล็กเนาะ ท่านองค์ทีเนาะตอนนี้ก็ ส่วนองค์โตก็ตอนนี้ก็เราก็ทราบกันอยู่เนาะ ตอนนี้ก็พูดกันตรงๆเลยก็เหลือสองพระองค์ที่ยัง ก็ มันเป็นข่าวดีเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยแล้วค่ะที่ว่า เรียกพระโอรสลำดับที่สองคืนกลับเมืองไทย เพราะว่าตอนนี้เมืองไทยเราก็ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่เนาะเรื่องเรื่องการเมือง ก็ ดึงลำดับที่สองเข้ามาช่วยมาช่วยมาช่วยงาน งานบ้านงานเมืองดีกว่าเนาะมาช่วยราชวงศ์ของจักรีเนาะคุณนกก็ยอมรับว่ามาอยู่ที่นี่เกือบยี่สิบปีถึงยังไงความเป็นไทยก็ ความเป็นไทยความเป็นคนไทยก็ ยังมีอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความรักในสถาบันมหากษัตริย์ รัก ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ก็ ยอมรับว่าดีใจ ลำดับที่สองได้คืนกลับประเทศไทยแล้วใช่ไหมคะเหลืออีกสามพระองค์แล้วก็แล้วก็เหลือท่านแม่คุณก็คิดว่าคงไม่นานเราก็คงจะได้รับข่าวดี เมื่อองค์ลำดับที่สองกับ ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สามสี่แล้วก็ ท่านแม่ก็คงได้บินกลับไทยเร็วๆนี้คุณนกคิดว่านะคะ ก็ มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนาะต่างเฝ้ารอคอย เมื่อลำดับที่สองบินกลับมาแล้วก็มันเหมือนกับเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกับว่ามันสิ้นสุดการรอคอยคุณนกก็ยอมรับว่าคุณนกก็เฝ้าภาวนาเนาะตอนที่ท่านยังไม่ได้รับสัญญาณให้บินกลับเมืองไทยคุณนกก็ความเป็นที่เป็นคนไทยคุณนกก็ภาวนาเนาะขอให้ท่านได้บินกลับเมืองไทยขอให้ทุกพระองค์ได้กลับเมืองไทยเพราะว่า คุณนกเข้าใจความรู้สึก คนที่จากบ้านเมืองไปเนาะ ความเป็นไทยเนาะเรารักเมืองไทยอยู่แล้วเราเป็นคนไทยอ่ะอย่างไรถึงเราจะอยู่ ต่างชาติต่างศาสนา ถึงจะอยู่ดีมีสุขขนาดไหน เราความเป็นไทย เราก็ยังรักและคิดถึงเมืองไทย คุณนกเข้าใจความรู้สึกของ ท่าน ท่านอ้วน ท่านอ้น ท่านอินและท่านอ๋องแล้วก็ท่านอิน แล้วก็ท่านแม่ของสี่พระองค์ คุณนกเข้าใจความรู้สึก แล้ววันนี้คุณนกก็ รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ก็เลยทำคลิปเพราะว่า คุณนกเข้าไปในช่อง YouTube ดูคุณนกเห็นหลายๆช่องก็ทำอยู่ YouTube ทำข่าวของท่านอ้นได้บินกลับเมืองไทยเนาะ มันเป็นกระแสข่าวที่ดังมากๆ คุณนกก็ รู้สึก ดีใจสุดๆก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง เพราะคุณนกคิดว่า คนไทยก็ บางท่านก็ไม่ไม่ได้ เล่น YouTube เนาะ บางคนก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ทราบข่าวสารนะคะว่า ท่านชายนะคะ ท่านท่านอ้นได้บินกลับเมืองไทยแล้ว คุณนกก็เลยใช้สื่อของคุณนกนะคะในช่อง นก ในช่องของ Kanlayapha Madam เป็นสื่อ เล่าสู่กันฟังให้กับทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะก็แต่คุณนกคิดว่าทุกท่านที่ติดตามคุณนกคงได้รับข่าวแล้วนี่ค่ะข่าวดีแล้ว ว่าพระโอรส ลำดับที่สอง ของ เสด็จรอสิบ บินกลับไทยแล้ว ก็ คุณนกก็ขอเป็นสื่อขอเป็นสื่อตัวกลางอีกสื่อหนึ่งนะคะ บอกกับทุกๆท่านนะคะที่ติดตามคุณนกนะคะ และคุณนกคิดว่าทุกๆท่านก็คงจะ ดีใจร่วมไปกับคุณนกและร่วมไปกับพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ อืมตอนนี้เรา เหมือนกับเราได้สิ่งที่มีค่าคืนกับประเทศไทยนะคะ แล้วเราก็รอติดตามอีกนะคะว่าอีกสามพระองค์นะคะ ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สามและลำดับที่สี่แล้วก็ ท่านแม่ ของสี่พระองค์ จะได้บินกลับเมืองไทยเมื่อไหร่แต่คุณนกคิดว่าทุกท่านก็รอเหมือนคุณนกใช่ไหมคะแล้วคุณนกคิดว่าเรา จะต้องได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้อง กล่าวขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะและรับฟังคุณนกพูดจนจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ